พี่ชายคนนี้
ทำไมถึงไม่ยิง
ยิง เจ้านั่นน่ะเหรอ โฮโลแกรมเนี่ยนะ
พ่อใจเย็นก่อนเหมือนเขาจะเป็นคนต่างถิ่นคงไม่รู้สถานการณ์ของเมืองคัมเต้
เงียบซะ
เฮ้ยพี่ชายใจเย็นก่อนฉันขอแนะนำตัวก่อนนะ ฉันคือพันตรีมาโครอสซี่จากกองทัพมีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
พ่อจะไปแล้วเหรอ
ลูกกลับไปก่อน
แล้วพ่อไม่ไปกับหนูเหรอ พ่อจากบ้านมานานแล้วนะไม่คิดจะกลับ
ฉันไม่มีบ้าน จนกว่าจะหาอัญมณีทั้งสี่เจอและกำจัดปีศาจตนนั้นให้ได้ ไม่มีที่ให้ฉันกลับไปหรอก
พ่อ พ่อ
สาวน้อยเธอไม่ต้องเสียใจไปพ่อลูกทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติ
เขาก็เป็นแบบนี้ตลอดฉันชินแล้ว
พ่อของเธอมีความแค้นกับโฮโลแกรมเมื่อกี้เหรอ
นายหมายถึงฟาโรห์เหรอเขาคือศัตรูของตระกูลบาสเตดไม่สิของชาวเมืองคัมเต้ทุกคนต่างหาก
ฟาโรห์งั้นเหรอ ชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว
เขาคือฟาโรห์คนสุดท้ายของอาณาจักรโบราณอายุประมาณ 4,000 ปีได้
4,000 ปี ถึงแม้เจ้านั่นจะดูไม่ปกติแต่อยู่มาได้ 4,000 ปีมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ใครว่าจะไม่ได้ล่ะตำนานว่าเขาเป็นคนปลดล็อกพลังต้องห้ามบางอย่างถึงได้มีชีวิตอมตะ เทพธิดาสงครามผู้ยิ่งใหญ่บาสเตดทำได้เพียงขังเขาไว้ในพีระมิดชั่วคราวเท่านั้น
เพราะงั้นพ่อของเธอเลยตามหาอัญมณีทั้งสี่
อัญมณีทั้งสี่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่โลกถือกำเนิดมันสามารถชำระล้างความชั่วได้
ของดีนี่ดูขลังดีเหมือนงมเข็ม
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เบาะแสของอัญมณีนั่นน่ะมีกลอนบางไป เมื่อแสงสว่างของโลกค่อยๆสลายไป พลังชั่วร้ายก็จะค่อยๆตื่นขึ้นมา อัญมณีลาวาทำให้แกนดินเดือด อัญมณีชำระล้างเข้มข้นกว่าความมืด อัญมณีแม่เหล็กแปลงเป็นบัญญัติทะเลทราย อัญมณีดูดพลังเป็นของผู้พิทักษ์คนสุดท้าย
ดูเหมือนไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่เลยนะ แล้วพ่อของเธอจะรู้ได้ยังไง
กลอนทำนายที่เทพบาสเตตได้ทิ้งไว้ คือแสงนำทางของชาวเมืองคัมเต้ ฉันหวังว่าพ่อจะใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้น แต่ห้ามสงสัยคำพูดของท่านบาสเตตเชียวนะ
ช่างเป็นสาวน้อยที่น่าสนใจ ฉันเคารพความเชื่อของเธอ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเธอก็รีบกลับบ้านเถอะ ฉันจะไปทำภารกิจแล้ว หวังว่าจะได้พบกันอีกนะ